เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าทุกสิ้นปี บริษัทจะมีการแจกโบนัสให้กับพนักงานทุกคน แต่ปีนี้ทางบริษัททำยอดขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันจึงจะขอแจ้งว่า คนที่ได้โบนัสปีนี้จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย เป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมได้แค่คนเดียวเองอะ
ผู้จัดการครับหมายความว่ายังไงอะครับผมแล้วใครจะเป็นคนได้โบนัสของปีนี้อะครับ
โบนัสปีนี้ยังไงฉันก็ต้องได้ เพราะว่าหัวหน้าฝ่ายขายอย่างฉันอะมีสิทธิ์ได้โบนัสมากกว่าทุกคน ถ้าไม่มีฉันนะบริษัทอะก็สร้างกำไรไม่ได้หรอก
ผมว่าคุณไม่ควรได้โบนัสของปีนี้เพราะคุณทำยอดขายไม่ได้และผู้จัดการก็ลดโบนัสของปีนี้ลง ผมต่างหากครับที่ควรได้โบนัสเพราะผมเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตยังไงผมก็ต้องได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่าเราควรแบ่งโบนัสให้ได้ทุกตำแหน่ง ยกเว้นยามกับแม่บ้าน เพราะว่าสองคนเนี่ยไม่ได้ทำรายได้อะไรให้กับบริษัทเลย
คุณพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ ผมสิต้องได้ ถึงผมไม่ได้ทำรายได้กับบริษัทอะ แต่ผมก็เป็นคนเดียวที่เลิกงานช้ากว่าทุกคน เพราะผมดูแลบริษัทจนดึก คนที่ไม่ควรได้อะ คือแม่บ้านต่างหาก
ก็จริงนะ แค่กวาดกวาดถูถูไม่ได้ใช้สมองเหมือนพวกเราสักหน่อย ไม่จำเป็นต้องได้หรอกนะโบนัสอะ
งั้นผมว่า เราเอาโบนัสที่จะให้แม่บ้านน่ะ มาเฉลี่ยให้กับทุกคนดีกว่าไหมครับ
โบนัสแม่บ้านก็น้อยอยู่แล้วจะได้สักเท่าไหร่เชียว
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ
แต่ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาเฉลี่ยกันอะยังไงก็ได้น้อยอยู่ดี เราควรให้คนคนเดียวไปเลยดีกว่า ฉันจะเอาเองเพราะว่าฉันสำคัญที่สุด
เรื่องอะไรผมจะยอมแบ่งให้คุณอ่ะอย่าเห็นแก่ตัวดิ
ผมต่างหากที่ต้องได้ ถ้าไม่มีผมอ่ะก็ไม่มีใครดูแลบริษัทนี้หรอก
ฉันต่างหากที่ต้องได้อะ
ผมต่างหาก
ฉัน
ผมต่างหาก
ฉัน
ผมต่างหาก
ผมต้องได้
ผมต้องได้ครับ
ใจเย็นๆก่อนนะคะทุกคน
ผมต้องได้อะ
ผมต้องได้
ผมต่างหากที่ต้องได้
ฉัน
ผมต้องได้
พอพอพอ หยุดเถียงกันได้ละ ฉันมองว่าทุกตำแหน่งก็สำคัญเหมือนกันหมด งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ฉันจะใช้วิธีการจับฉลากว่าใครควรจะได้โบนัสปีนี้ไป จะได้ไม่ต้องเถียงกันอีกว่าใครควรได้หรือไม่ควรได้ ทุกคนว่ายังไงล่ะ
ฉันเห็นด้วยค่ะ
ก็ดีเหมือนกันครับจะได้แฟร์ๆไปเลย
ถ้าทุกคนตกลงตามนี้ งั้นฉันจะแจกโบนัสในงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ของบริษัทแล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่นะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนจะไปปาร์ตี้เรามาจับฉลากกันก่อนดีกว่า ว่าปีนี้ใครจะเป็นคนได้โบนัสไป
ผมครับ ผมมีสิทธิ์จับก่อน โหย ทำไมไม่ได้วะ
เสียใจด้วยนะคะคุณเลโอ สงสัยจะไม่มีบุญได้โบนัส <laughs> ต่อไปตาฉันจับละ ทำไมฉันไม่ได้ล่ะ
สงสัยจะไม่มีบุญเหมือนกันนะครับ
ผมนี่แหละ จะได้โบนัสรอบนี้
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย
งั้นเหลือแค่สองคนใช่ไหม ชัยกับแก้วจับพร้อมกันได้เลยนะ
เฮ้ย อะไรวะ ทำงานมาทั้งปี ไม่ได้โบนัสซะงั้น
ฉันได้โบนัสแล้ว
ดีใจด้วยนะแก้ว
ค่ะ
อ่ะนี่ โบนัส
ขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ขอบคุณทุกคนดีกว่า เพราะว่าทุกคนอ่ะเขาเอาโบนัสของตัวเองให้แก้วหมดเลยนะ
ผู้จัดการครับ พวกเราคุยกันแล้วนะครับ ว่าจะยกโบนัสของปีนี้ให้แม่บ้านทั้งหมด
ฉันได้ยินมาว่าแม่ของแก้วเขาป่วยอะค่ะ เราต้องใช้เงินก้อนใหญ่รักษา เราก็เลยอยากจะช่วยเขาบ้างอะค่ะ
ใช่ครับ
จ้าแม่ ปีใหม่นี้หนูจะรีบกลับบ้านไปหาแม่เลยนะจ๊ะ เรื่องเงินแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ หนูจะรีบเก็บเงินกลับไปรักษาแม่ ยังไงแม่ก็ต้องหายนะจ๊ะ แม่รอหนูก่อนนะ จ้ะแม่ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ฉันไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงดีเลย
ไม่ต้องตอบแทนหรอกครับ เพราะแก้วก็คอยช่วยเหลือพวกเราทุกคนมาเยอะแล้วเหมือนกัน
กระเป๋าเงินใครอ่ะ คุณเลโอคะ ไม่ทราบว่าอันนี้กระเป๋าคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อสักครู่นะครับ อ๋อใช่แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ พี่ให้ เอาไว้เป็นค่ารถนะ
ขอบคุณนะคะพี่แก้ว
จ้า อะ ฉันซื้อกับข้าวมาฝาก เห็นกินแต่ไข่ต้มทุกวัน แบบนี้จะมีแรงทำงานได้ยังไงล่ะ
หืมขอบคุณมากนะแก้ว
เออ มีกล้วยทอดด้วยนะ
โอ้มีอีกเหรอเนี่ย ขอบคุณนะใจดีจังเลยอ่ะ
จ้า
แก้วเอาเงินนี่ไปรักษาคุณแม่นะ ขอให้คุณแม่หายไวๆล่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ งั้นเดี๋ยวแก้วขอตัวไปโทรหาแม่ก่อนนะคะ แม่ หนูมีเงินกลับไปรักษาแม่แล้วนะจ๊ะ ปีใหม่นี้เจอกันนะแม่ จ้า
โอเคทุกคน งั้นเรามาฉลองกันเลยดีกว่า มา ชน
เฮ้ย ใครเปิดน่ะ
นั่นสิใครเปิดอะ
อะไรอ่ะ อ้าว คุณปาดุกอุย อุ้ย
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 มันล้อไปละเล่นใหญ่ไปละ
มาได้ไงคะเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย ผมคือประธานบริษัท คุณจะมาล้อชื่ออุยแบบนั้นไม่ได้นะครับโปรดเลือกชื่อเต็ม ปาดุอุยฮะ อ่ะ เมื่อกี้ผมก็แอบดูอยู่ตรงโน้น พวกคุณนี่มีน้ำใจมากเลยนะครับ ยอมเอาโบนัสตัวเองเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยให้กับแม่บ้านของเรา ผมน่าซาบซึ้งน้ำใจคุณมากเลย เอาเป็นว่าผมให้โบนัสคุณเลยแล้วกันนะ งงไหมว่าโบนัสอยู่ไหน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้โบนัสอยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ว
เฮ้ย
นี่คุณควรจะดีใจให้มากกว่านี้
อุ้ย
โอ้
ทุกคน ขอบคุณท่านประธานเร็ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านประธาน
โปรดพูดว่าขอบคุณท่านปาดุกุย
ขอบคุณครับปลาดุกอุย
ขอบคุณท่านปาดุ
อ่ะยังไงก็ตั้งใจทำงานนะทุกคน
ค่ะ
วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ แม่บ้านได้เยอะสุดลำบากประธานต้องเอาเงินเยอะกว่าแม่บ้านมาให้ทุกคนอีก อ่ะฉลองนะ
ค่ะ
มีอะไรให้ประธานกินไหมเนี่ยตังค์หมด
นี่
นี่ค่ะนี่ได้เลยค่ะประธานอันนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะ
ว้าแกเลยครับแกเลยแกเลยขนมขนมขนม
นี่ค่ะซื้อมาให้
แหม
อุ้ยขอบอ่ะอันนี้ใครซื้อ
ซื้อมาให้ค่ะแม่บ้านซื้อมาให้
ขอบคุณนะ
อันไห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 น
อันนี้มายังไงฮะ
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
วางไว้ให้
นี่เลยค่ะกินได้เลยค่ะ
เอาไปอีกจานไหมคะ
เอา เอาใส่กระเป๋าไว้ครับ
อ่ะอันนี้ค่ะท่านประธาน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไมคะ
แป๊บหนึ่งครับใส่มา
ผมช่วยใส่
อ้าว